รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
Amarin Tiwi.
รายการโฮปประกายแสงแห่งความหวัง โดยสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับและนี่คือรายการโฮปประกายแสงแห่งความหวังโดยสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล ผมบินบรรลือฤทธิ์ครับ
ผมเอกพันธ์บรรลือฤทธิ์ครับผม
คุณเอกพันธ์ครับวันนี้เราอยู่ที่ไหนครับเนี่ย
วันนี้นะครับเราจะมาไกลสักนิดหนึ่งนะครับผมวันนี้
ครับไม่นิดนะไม่นิดนะ
ครับผมตอนนี้เราอยู่ที่อำเภอหล่มสักจังหวัดเพชรบูรณ์ครับวันนี้เราจะมาให้กำลังใจคุณยายท่านหนึ่งนะครับ ซึ่งยังทำงานหนักเพื่อจะหารายได้เนี่ยมาหล่อเลี้ยงครอบครัว
คุณผู้ชมครับกำลังใจครับเป็นสิ่งที่สำคัญหากคุณผู้ชมไม่ทราบว่าจะเริ่มต้นอย่างไรนั้นส่งผ่านแรงใจให้กับพวกเขาไปพร้อมกับเราครับ ไปครับ
ในวัยเกษียณของคนทั่วไปควรเป็นช่วงเวลาของการพักผ่อน ได้ใช้ชีวิตอย่างมีความสุขกับลูกหลาน แต่ไม่ใช่ชีวิตของคุณยายอำนวย ผู้ไม่มีวันเกษียณ เมื่อชีวิตของคุณยายไม่ได้สวยหรูอย่างในจินตนาการ
โอ้ยลำบากจะให้ยายพักได้ยังไงยายต้องดูแลสามีก็ทั้งหลานสามียายทำงานไม่ได้เขาป่วยเป็นอัมพฤกษ์ครึ่งซีกก็หลานไม่มีคนดูแล แม่ก็มาฝากยายเลี้ยงแต่เด็ก
เมื่อตาเพียรสามีของยายอำนวย ล้มป่วยด้วยอาการเส้นเลือดในสมองตีบ ภาระทั้งหมดจึงตกอยู่ที่คุณยาย อีกทั้งยังถูกทิ้งจากลูกๆ ไม่มีสักคนเลยที่คิดจะส่งเสีย ในวัย หกสิบสอง ปีทำให้คุณยายไม่สามารถทำงานหนักมากเหมือนเมื่อก่อน ทุกวันนี้รับจ้างเก็บมะขามขายใช้ดูแลทั้งสามชีวิต ทั้งค่าข้าวค่ารักษาคุณตา ค่าขนม ค่าเรียนของหลานที่กำลังขึ้นชั้นม หนึ่ง
ยายไม่รู้จะทำอะไรแล้ว นี่แก่ขึ้นทุกวัน ทีนี้ยายจะเกิดลมป่วยไปตากับหลานเขาจะอยู่ยังไง
ภาระที่ต้องนำพาทั้งสามชีวิตให้รอดไปให้ได้ ชีวิตนี้ของคุณยายคงจะไม่สามารถเกษียณได้เลย ในอนาคตพวกเขาจะมีชีวิตอยู่กันอย่างไร ดูเหมือนหนทางที่จะพลิกชีวิตของครอบครัวนี้จะริบหรี่เหลือเกิน แต่ตราบใดที่ยังมีหวัง แม้เพียงน้อยนิดก็ยังมีโอกาสอยู่เสมอ เมื่อรายการโฮปประกายแสงแห่งความหวังทราบเรื่องราว จึงเดินทางมาเพื่อที่จะช่วยต่อยอดความหวังของครอบครัวคุณยายอำนวย เรื่องราวจะเป็นอย่างไรติดตามกันช่วงหน้าครับ ช่วงที่แล้วเราได้ทราบเรื่องราวของคุณยายอำนวยที่ยังคงต้องดูแลครอบครัว พวกเขาจะพลิกชีวิตให้ดีขึ้นได้อย่างไร เรามาติดตามเรื่องราวกันครับ
เกิดอะไรขึ้นกับคุณตาครับ
พักนั่นแกก็ไปทำที่รอบไปวางรอบบางอะไรมาที่นี่ก็
วังรอบ
รอบดักปลา
อ๋อรอบดักปลา
รอบรอบ
รอบ
จ้าเอาดักปลาปลานิล
อ่าปลานิล
ทีนี้แกเมื่อยมาแกก็มานอนแกก็นอนไปไม่มีเสียงอะไรขึ้นมาเลยแกก็นั่งดูโทรทัศน์ข้างนอกก็ไป เอาไปแล้วก็ไม่เสียงดังมาที่ไหน พูดไม่ได้อะไรก็ไม่ได้ไปส่งโรงพยาบาล
อ่าแล้วหมอเขาว่าเป็น
เลือดในสมองตีบ
เส้นเลือดในสมองตีบ
จ้า
ครับ ก็ทำให้คุณตาเป็นอย่างแบบนี้ขึ้นมาเหมือนเป็นอัมพฤกษ์
เขาเรียกว่า อ่ามาพึ่ง
เมื่อก่อนนี้ที่คุณตาเขายังดีๆอยู่เนี่ย คุณตาทำอาชีพอะไรเอาเงินมาไหนมาเลี้ยงจุนเจือครอบครัว
แล้วก่อนอาชีพแต่ก่อนก็หาปลาขายไง
ครับหลังจากนั้นคุณตาล้มป่วยลงปุ๊บ ใครจะเป็นคนหาเงินล่ะ
นี่ก็ยายรับจ้างกันแบบนี้บางทีก็ได้มั่งไม่ได้มั่งแบบนี้
รับจ้างทำอะไรครับ
ขึ้นมะขาม
อ๋อได้วันละประมาณเท่าไหร่ครับ
นี่ก็สามสิบโลห้าสิบโล
โลละเท่า
โลละสิบบาทก็จ้างเราไปเก็บ
โลละสิบบาทสามสิบโลก็สามร้อย
จ้างให้เราไปเก็บโล แต่ไม่ได้มีทุกวันนะ
ไม่มีทุกวันไง
ไม่มีทุกวันนะ
อาทิตย์หนึ่งจะมีถ้าครั้งหนึ่ง
อ้าวเหรอ
ใช
อ่าอาทิตย์มี่สักครั้งหนึ่งไม่ได้มีรายได้แบบทุกวันประจำนะ
โอ้ถ้าทุกวันก็เดือนก็ประมาณหมื่นนะ
ใช่ก็ใช่ไง
ใช่นะ
คือหน้าที่ที่เป็นเสาหลักตอนนี้ก็มาตกเป็นของคุณยาย
จ้ะ
ที่ต้องเลี้ยงคุณตาแล้วก็เลี้ยงหลานอีกหนึ่งคน
ใช่
ถามน้องน้องอ้ำ น้องอ้ำไปช่วยคุณยายมั้งไหมครับ
ช่วยค่ะ
สงสารคุณยายไหม
สงสารค่ะ
อยากให้คุณยายพักมั้งไหม
อยากค่ะ
แล้วถ้าเกิดคุณยายพักแล้วตอนนี้หนูจะหาเงินยังไงให้มาเลี้ยงคุณยายคุณตา
ก็ถ้าเขาไปรับจ้างขึ้นมะขาม หนูก็จะไปด้วยค่ะ
ไปช่วยด้วย
อ้าวแล้วใครอยู่กับคุณตา
บางทีก็ปล่อยอยู่คนเดียวอยู่ใกล้ๆเราไปไปนี่ไปได้แต่ไปไกลๆไปไม่ได้
แล้วก็คุณตายังมีไปโรงพยาบาลอยู่ไหม
ได้เดือนหน้าเขาก็นัดกันจ้ะ
เหรอนัดไปโรงพยาบาลทีมีค่าใช้จ่ายเยอะไหม
มันค่ารถเขามั่งอะไรมั่งมันนะอะไรมาเต็มกลัวจะ
ค่ารถ
ใช่
ค่าอะไรมาแ
ใช่
แล้วตอนนี้
ล้วหนูวะเนี่ยยังเรียนหนังสืออยู่ไหมลูก
เรียนค่ะ
มอะไรแล้ว
มหนึ่งค่ะ
เลยแล้วค่าไปอาหารกินขนมเท่าไหร่วันเท่าไหร่ลูก
วันละสามสิบค่ะ
พอไหมลูก
เหลือไหม
ก็บางวันก็เหลือบางวันก็ไม่เหลือค่ะ
เคยคิดน้อยแต่ในโชคชะตาไหมว่าทำไมเราต้องเป็นอย่างนี้ทำไมอะไรอย่างนี้เคยคิดไหมถามจริงเอาปอบตรงๆเลยคุณยาย
ทุกอย่างคิดน้อยใจทุกอย่างว่าจะทำนั่นทำนี่ก็ทำทำไม่ได้สงสารตาสงสารหลานก็จะอยู่กับใคร
เอาแล้วพ่อแม่เขาไปไหน
เพราะแม่เขามีแฟนใหม่
เอาแล้วเขาไม่ไม่เยี่ยมมาลูกลูกมั้งเหรอ
ไม่มา
แล้วทำไมเขาไม่รับหนูไปอยู่กับเขาด้วย
หนูเรียนอยู่นี่ค่ะ
หนูถ้าพ่อแม่มารับหนูไป กับหนูกับคุณยายหนูเลือกอยู่กับใคร
ก็เลือกอยู่นี่ค่ะ
ไม่ไปกับพ่อแม่ไม่ไปอยู่ที่นี่เลยจะดูแลคุณตาคุณยาย
สงสารใช่ไหมลูก อืมดีแล้วล่ะสงสารคุณยายคุณยายทำงานหนักนะลูกนะ
เอาละครับวันนี้รายการโฮปประกายแสงแห่งความหวังโดยสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลมอบเงินให้ หนึ่งหมื่น บาทเพื่อเป็นกำลังใจในการต่อสู้ชีวิตต่อไปครับผม
ครับผมพร้อมด้วยถุงยางชีพอีกหนึ่งถุงนะครับเอาไว้บรรเทาความเดือดร้อนเบื้องต้นให้กับครอบครัวนะครับ
โอ้โหนี่ผมว่าประมาณไม่ว่ายี่สิบถึงสามสิบโลนะ
เนี่ยเข่งเนี่ย
ถ้าใช่น้ำหนักอย่างนี้นะถ้าเกิดเป็นผู้ชายเนี่ยโอเคผมว่ายังยังยังพอได้นี่เป็นผู้หญิงอายุหกสิบสองเนี่ยผมก็ถือว่าค่อนข้างที่จะหนัก
อืม แล้วถ้าเกิดว่าหลานไม่อยู่ วันธรรมดาหลานไปโรงเรียน <laughs> คุณยายจะทำยังไง
เขาก็ต้องต้องทำอ่ะอย่างน้อยถ้าไม่ทำก็ไม่ได้จะเอารายได้มาจากไหนแต่ชื่นชมหลานอย่างหนึ่งว่าหนึ่งหลานนี่กตัญญูมากนะ
นะ อืม ครับ
เมื่อกี้แกล้งถามว่าเออถ้าพ่อแม่มารับไปอยู่ด้วย รับไม่ไปอยากจะอยู่กับตายายเพราะเขาผมรู้เลยว่าความกตัญญูหนึ่งตายายเลี้ยงมาเนี่ยกระทั่งแบบโอ้โหโตมาขนาดนี้แล้วเนี่ย จะไปทำเขาเรียกว่าไปโดยแบบไปหาความสุข
เขามีสิทธิ์ที่จะไปแต่เขาไม่เลือกไปหรือว่าเป็นเด็กกตัญญูนะครับก็คุณยายเองก็เหมือนกันเขาก็มีส่วนที่รับผิดชอบชีวิตของคุณตาที่ล้มป่วยลงพยายามหารายได้มาเลี้ยงครอบครัวไม่ว่าจะลำบากขนาดไหนเพื่อให้ครอบครัวมีวันนี้นะครับ
มีสิทธิ์ เอาละครับวันนี้รายการโฮปประกายแสงแห่งความหวังโดยสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลขอเป็นจุดเริ่มต้นจุดประกายเล็กๆ
ให้พวกเขามีความหวังเพื่อวันพรุ่งนี้ที่ดีกว่าวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ต้องขอขอบคุณเรื่องราวการสู้ชีวิตของคุณอำนวยแสนกัญญาที่ไม่ยอมแพ้ต่อโชคชะตาแม้ว่าจะยากลำบากเพียงใดก็ตาม รายการโฮปประกายแสงแห่งความหวัง โดยสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล
Amarin ทีวี.